สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประพัชชาสาราชค่ะ เลขที่ หกสิบเจ็ด นะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ สี่ ค่ะ วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคามค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำการสาธิตวิธีการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกาย เพื่อการวินิจฉัยโรคเบื้องต้นนะคะ เป็นการซักประวัติตรวจร่างกายเพื่อหาสาเหตุแล้วก็ ประเมินภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางในการหา แนวทางป้องกันหรือว่า แก้ไขปัญหาให้กับคนไข้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ซึ่งก่อนจะทำการซักประวัติตรวจร่างกายคนไข้นะคะ เราก็จะ ทำการปิดประตูปิดม่านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ก่อนจะไปตรวจร่างกายนะคะ เราควรจะล้างมือก่อนทุกครั้งค่ะ ที่สัมผัสผู้ มารับบริการนะคะ แล้วก็ใน กรณีที่เล็บยาวนะคะ เราควรจะตัดเล็บให้สั้นค่ะ เพื่อไม่ให้ผู้รับบริการนะคะ ได้รับบาดเจ็บค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวประพัชชาสาราชค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำการขออนุญาตซักประวัติ แล้วก็ตรวจร่างกายคุณ คนไข้นะคะ เพื่อทำการวินิจฉัยโรคเบื้องต้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อบุญหลาย
ชื่อบุญหลายนะคะ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ สี่สิบหก ปี
สี่สิบหกปี วันนี้คุณบุญหลาย ขออนุญาตเรียกคุณบุญหลายนะคะ คุณคุณบุญหลายมาด้วย
ค่ะ
เป็นอะไรมาคะ ถึงได้มาโรงพยาบาลวันนี้
เอ่อ ปวดท้องบริเวณลิ้นปี่ แล้วก็มีร้าวไปด้านหลังค่ะ
ปวด ปวดท้องบริเวณลิ้นปี่ แล้วก็ปวดร้าวไปด้านหลังนะคะ เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมา อ่า เจ็ด
เจ็ดชั่วโมง
เป็นมาเจ็ดชั่วโมงแล้วครับ
แต่แต่เดี๋ยว
มันโอเคแล้ว
เริ่มไหม เริ่มจากเลยไป เริ่มจากนี้ อ่าวันนี้อ่ะคุณบุญหลายเป็นอะไรมาคะ ถึงได้มาโรงพยาบาลคะ
ปวดจุกแน่นท้อง
ปวด ปวด ปวดแบบไหนคะ ปวดตรงบริเวณไหน
ปวดตรงบริเวณลิ้นปี่
อ๋อ ปวดบริเวณลิ้นปี่
แล้ว ปวดลิ้นปี่แล้วมันก็พอปวดมันก็ร้าวไปหลังด้วย
ปวดบริเวณลิ้นปี่แล้วไปทางไปทางด้านหลัง อ่า เป็นมานานหรือยังคะคุณบุญหลาย
อ่า ประมาณเจ็ดชั่วโมง
อ๋อ เจ็ดชั่วโมง เอ่อ มีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ
มีคลื่นไส้ตลอดเลย แต่ว่าไม่อาเจียน
อืม แล้ว เอ่อ ได้ไป เอ่อ หาหมอหรือว่ากินยาอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ยังไม่ได้ไปรักษาที่ไหนเลยครับ
ยังไม่ แล้วก็ยังไม่ได้ทานยาหรือว่าอะไรใช่ไหมคะ
ยัง
เอ่อ แล้วมีวิธีการ เอ่อ ยังไงที่แบบ ค่ะแล้วคุณบุญหลายมีเอ่อ วิธีที่จะเอ่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
อ๋อ
ไหมคะ
ถ้าถ้าเรานั่งแล้วเอนไปด้านหน้ามันจะทำให้ปวดลดลง
อ๋อแล้ว ถ้าถ้าทั้งไปด้านหน้าแล้วอาการปวดจะทุเลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วจะปวดมากๆเวลาไหนคะคุณบุญหลาย
ปวดมากๆมันมันปวดมาเป็น เอ่อครั้งคราว
อ๋อ
มัน
ปวดเรื่อย
ปวดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ปวดมากขึ้นมากขึ้น
ๆก็เลยมาโรงพยาบาลอ๋อโอเคค่ะ
ใช่
ยังไม่ได้ทานยาอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอาการคลื่นไส้แต่ว่าไม่อาเจียน
คลื่นไส้ตลอดเลยแต่ไม่ไม่ไม่มีอาเจียน
ก่อนหน้านี้ได้ไปทานอะไรมาหรือเปล่าคะ
เออ
ทานข้าว
เออคือผมเอ่อเลิกเลิกเหล้ามาประมาณห้าปีแล้วแต่สองวันก่อนนี่ไปกลับไปกินเหล้าอีก
อ๋อมีประวัติเคย ดื่มสุราเมื่อห้าปีที่แล้ว
ก็ ใช่แล้วผมก็เลิกไปแล้ว
แต่ว่า เลิกไปแล้ว
สองวันสองวันก่อนก็คือกลับไปดื่มอีกก็เลยมีอาการ
อ่าทำไมได้กลับไปดื่มอีกคะคุณบุญหลาย
ก็พอดี
เพื่อนชวนเหรอคะหรือว่า
พอดีเพื่อนชวนแล้วมันเป็นมีงานบุญที่บ้านก็คิดว่านิดเดียวคงไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วปกติเอ่อดื่มตอนห้าปีที่แล้วดื่มวันละประมาณเท่าไหร่คะ
ห้าปีที่แล้วก็
จำได้ไหมคะ
ดื่มค่อนข้างหนักอยู่
ค่อนข้างหนักแล้ว สองวันที่แล้วนี่ดื่มไปเยอะเท่าไหร่คะ
ก็ ไม่ก็ประมาณ ประมาณ
หนึ่งแก้
หนึ่งแก้วนี่แหละค่ะ
เคยเบาได้ไหม
เหรอ
อ่าแล้วอ่าสองวันที่แล้วนี่ดื่มเยอะเท่าไหร่คะ
สองวันที่แล้ว
ค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ถึงกับเยอะครับประมาณอ่า สองสองเป๊ก
สองเป๊กอ๋อค่ะ อ่า อ่าแล้วคุณบุญหลายมีประวัติเคยสูบบุหรี่ไหมคะ
ไม่เคยครับ
อ๋อดื่มเป็นดื่มสุราอย่างเดียวเนาะ
ครับ
อ่าคุณบุญหลายมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ ไม่มี
แล้วประวัติเอ่อคนในครอบครัวมีใครเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือว่าเอ่อโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดไหมคะ
เอ่อพ่อเป็นความดัน
พ่อเป็นความดันนะคะ ค่ะอ่าต่อไปนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตรวจร่างกาย เอ่อทั่วไปคุณบุญหลายก่อนนะคะโดยเราจะเริ่มจากการวัดไวตัลไซน์นะคะคุณบุญหลาย รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
โดยการวัด vital sign หรือว่าวัดสัญญาณชีพนะคะ เราจะวัดอยู่สี่อย่างด้วยกันค่ะคุณมาลัยอันแรกก็คือจะเป็นการวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ แล้วก็ วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ หรือว่าชีพจรค่ะ แล้วก็วัดอัตราการหายใจนะคะ แล้วก็วัดความดันโลหิตค่ะ โดยเราจะวัดเริ่มจากอุณหภูมิก่อนนะคะ โดยเราจะวัดปกตินะคะจะ ไม่ผ่านเสื้อผ้านะคะ ก็คือจะให้สัมผัสกับผิวหนังผู้ป่วยโดยตรงค่ะ แต่ในกรณีขออนุญาต วัดนอกเสื้อผ้านะคะ โดยเราจะวัดประมาณ สามถึงห้านาทีนะคะ ซึ่งการวัดทางรักแร้นะคะ จะเป็นที่นิยมค่ะ ระหว่างรอ การวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ เราก็จะมาวัด บี พี ไปด้วยนะคะ วัดความดันโลหิตไปด้วยนะคะ ค่ะ โดยระหว่างที่เรารอ การวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ เราก็จะทำการวัดความดันไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ แล้วก็ เราจะให้แขนผู้รับบริการนะคะ วางในระดับเดียวกับหัวใจนะคะ ในท่าที่สบายค่ะ โดยเราจะให้ นี่นะคะ เส้นเลือด brachial artery นะคะ อยู่ระดับเดียวกับหัวใจค่ะ โดยจะให้ขอบล่างของคัพนะคะ อยู่เหนือข้อศอกอย่างน้อย สองเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ให้สายยางของคัพนะคะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกับ brachial artery นะคะ โดยสายของคัพนะคะ จะมีสองสายก็ให้อยู่กึ่ง brachial artery นะคะ อยู่กึ่งกลางระหว่าง สายของคัพทั้งสองเส้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ เราจะพันคัพนะคะ ให้แนบสนิทกับแขนของผู้รับบริการนะคะ โดยไม่ให้แน่นหรือหลวมเกินไปนะคะ โดยเราจะใช้ วัดได้จากการใช้นิ้วมือนะคะ สอดเข้าไป ถ้าสอดได้ก็ถือว่า พอดีแล้วนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่ม ทำการทดสอบนะคะ โดยใช้ นิ้วมือนะคะ นิ้ว ชี้กับนิ้วกลางนะคะ คลำบริเวณ brachial artery ก่อนนะคะ แล้วก็ จะวัด บี พี นะคะ บีบให้ ความดันนะคะขึ้น ไปจนกว่าเราจะ คลำชีพจรตรง brachial artery ไม่ได้นะคะ แล้วก็ให้บีบต่อไปอีกประมาณ สามสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ แล้วค่อยจะใช้ stethoscope ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยการวัดนะคะ ต้องให้ผู้ป่วยนั่งพักอย่างน้อย สิบห้า นาทีก่อนนะคะ ถึงจะเริ่มวัดความดันโลหิตค่ะ ช้าๆนะคะ ประมาณ สองมิลลิเมตรประหลอดในหนึ่งวินาทีค่ะ ต่อหนึ่งวินาทีนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เป็น stethoscope ฟัง เอ้ย นะคะ ใช้ด้านไดอะแฟรมนะคะ วางในตำแหน่งเดียวกับที่เราใช้นิ้วจับ brachial artery เมื่อกี้นะคะ แล้วก็บีบให้ เท่าเดิมเลยนะคะ ค่ะสำหรับความดันคุณบุญหลายนะคะ ก็ปกติดีค่ะ หนึ่งร้อยสิบ เจ็ดสิบ นะคะ คุณบุญหลาย ค่ะ แล้วก็ อุณหภูมิร่างกายนะคะ อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า ค่ะ แล้วก็จะเช็ดใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาด แล้วก็เก็บไว้ที่เดิมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการ ไปนะคะ เราก็จะทำการวัดสัญญาณชีพหรือว่าวัดชีพจรนะคะ โดยเราจะใช้นิ้วมือ นิ้วชี้กับนิ้วกลางเหมือนเดิมนะคะ วัดตรงตำแหน่ง brachial artery ค่ะ บริเวณข้อมือนะคะ โดยเราจะจับเวลาหนึ่งนาทีเต็มนะคะ เพื่อดูจังหวะความเบาความแรงแล้วก็ความสม่ำเสมอของสัญญาณชีพนะคะ แล้วก็จำนวนครั้งค่ะ ปกตินะคะ จะเต้นอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อหนึ่งนาทีค่ะ ค่ะ ของคุณวลายนะคะ ก็ได้ แปดสิบแปด ครั้งนะคะ ต่อหนึ่งนาทีค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการ ดูอัตราการหายใจนะคะ โดยปกตินะคะ อัตราการหายใจจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ครั้งค่ะ ของคุณวลายก็ปกติเลยนะคะ ได้ สิบแปด ครั้งค่ะ ในหนึ่งนาที ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณบุญหลายก็จะเป็นการตรวจร่างกายในระบบทั่วไปนะคะ ตั้งแต่หัวจรดปลายเท้านะคะ คุณบุญหลาย ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณบุญหลายนะคะ ซึ่งเราจะทำการตรวจตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะคุณบุญหลาย โดยศีรษะนะคะเราก็จะดูตั้งแต่เส้นผมนะคะว่ามีเส้นผมแห้งนะศีรษะแห้งแล้วก็ ไหมนะคะหรือว่ามี ตุ่มมีก้อนนูนบริเวณศีรษะไหมนะคะ ขออนุญาตนะคะคุณบุญหลาย ค่ะจากการดูนะคะก็ ไม่พบความผิดปกตินะคะก็คือผมผมและหนังศีรษะนะคะแห้งชุ่มชื่นดีค่ะ ผมดำมันวาวดีนะคะ แล้วก็ไม่พบรังแคค่ะ ขออนุญาตคลำนะคะคุณบุญหลาย ค่ะจากการคลำนะคะก็ ไม่พบก้อนนูนบริเวณศีรษะนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะทำการ ตรวจ ตานะคะเพื่อดูความ ว่ามีภาวะซีดไหมนะคะ โดยเราจะใช้ นิ้วโป้งนะคะ <coughs> ดึงเปลือกตาล่างลงนะคะแล้วให้ผู้รับบริการ เหลือกตาขึ้นข้างบนค่ะ มองข้างบนนะคะ ค่ะ เยื่อบุตาก็ไม่ซีดนะคะแดงมีสีแดงชมพูดีค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะทำการตรวจ ดูจมูกนะคะแล้วก็ บริเวณช่องปากนะคะ เราก็จะดู บริเวณใบหน้าไปด้วยนะคะว่ามีความสมมาตรกันไหมนะคะ ค่ะบริเวณจมูกนะคะเราก็จะดูว่า มีปีกจมูกบานไหมนะคะหรือว่ามี ก้อนใน รูจมูกไหมนะคะ ค่ะก็ไม่พบก้อนแล้วก็ไม่มีปีกจมูกบานนะคะแล้วก็ ไม่พบสารคัดหลั่งหรือว่าน้ำมูกนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะทำการ <laughs> ค่ะต่อไปนะคะก็จะทำการตรวจภายในช่องปากนะคะ รบกวนคุณบุญหลายนะคะอ้าปากเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะดู ว่ามีแผลบริเวณช่องปากไหมแล้วก็ดูว่า ตรวจดูภาวะซีดนะคะโดยการให้คุณบุญหลายแลบลิ้นนะคะแลบลิ้นออกมาค่ะค่ะก็ไม่พบภาวะซีดนะคะ หรือว่าไซยาโนซิสนะคะ ค่ะให้คุณบุญหลายพูดคำว่า อา
อา
ค่ะ
อา
เราก็จะดู บริเวณต่อมไทรอยด์ด้วยนะคะว่ามีต่อมไทรอยด์บวมอักเสบไหมนะคะของคุณบุญหลายก็ไม่มีนะคะแล้วก็ มีฟันผุบ้างนะคะแต่ก็ ไม่มีรอยแผลค่ะ ค่ะ แล้วก็เราจะตรวจดูบริเวณใบหูนะคะ ว่ามี ใบหูสองข้างนะคะ สมมาตรกันดีนะคะ ไม่มีน้ำหนองหรือว่าน้ำเหลือง อักเสบนะคะ แล้วก็ไม่มี สารคัดหลั่งไหลออกมานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจเทเคลียนะคะ แล้วก็ตรวจบริเวณต้นคอค่ะ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองบริเวณต้นคอนะคะ อืม เราจะดูว่ามีต่อมเทเคลียเอ่อ เอ่อมีเทเคลียผิดปกติไหมนะคะ หรือว่าเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งไหมนะคะ คุณบุญหลายกลืนน้ำลายให้หน่อยค่ะ ค่ะ เทเคลียไม่พบความผิดปกตินะคะ แล้วก็ คลำดูบริเวณ ดูต่อมไทรอยด์นะคะ ก็ไม่พบต่อมไทรอยด์โตนะคะ เลยเราจะคลำ หาต่อมน้ำเหลืองบริเวณ ต้นคอแล้วก็หลังใบหูด้วยนะคะ ว่ามีการบวมอักเสบไหมนะคะ ค่ะ ก็ไม่พบนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำการ ตรวจ ฟังเสียงของปอดนะคะ แล้วก็ ฟังเสียงหัวใจค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ คุณบุญหลาย โดยที่เราจะใช้ฟังก็คือจะเป็นด้านไดอะแฟรมนะคะ โดยการตรวจนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณบุญหลายนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็หายใจออกยาวๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆค่ะ ดีค่ะคุณบุญหลาย อีกครั้งค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ อีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ จากการฟังเสียงปอดนะคะ ก็ไม่พบเสียงผิดปกตินะคะ ไม่ได้ยินเสียง crepitation หรือว่า rhonchi หรือว่า wheezing นะคะ คุณบุญหลาย ปกติดีค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการฟังเสียงหัวใจนะคะ คุณบุญหลาย ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ฟังเสียงหัวใจแล้วก็ไม่พบเสียงผิดปกติหรือว่า murmur นะคะ เป็นการตรวจตามระบบนะคะ ก็คือระบบช่องท้องนะคะ ค่ะ โดยการตรวจนะคะ เราจะแบ่งช่องท้องออกเป็น เก้า ส่วนนะคะ โดยเราจะลากเส้น สมมุติ สี่ เส้นนะคะ โดยเส้นแรกนะคะ เราก็จะลาก ขวางลำตัวนะคะ ลากผ่านส่วนที่ต่ำที่สุด ของชายโครงด้านหน้านะคะ อีกเส้นนะคะก็จะลากขวางลำตัวผ่าน ขอบล่างของ iliac crest นะคะ แล้วก็จะลากเส้นแนวดิ่งนะคะ ลากจาก mid clavicle mid clavicular line นะคะ ซ้ายขวาค่ะ จนถึงขาหนีบเลยนะคะ ค่ะ โดยการตรวจช่องท้องนะคะ เราก็จะมีอยู่ สี่ วิธีนะคะ นั่นก็คือการดู การฟัง การคลำ แล้วก็การเคาะนะคะ โดยในการตรวจนะคะ เราก็จะตรวจในท่านอนหงายค่ะ วิธีแรกที่จะตรวจนะคะ ก็คือการดูนะคะ โดยการดูนะคะ เราก็จะดูรูปร่างลักษณะความสมมาตร แล้วก็ดูว่ามีท้องโตท้องแฟบไหมนะคะ แล้วก็ดูสีผิวรอยผ่าตัด แล้วก็รอยจ้ำเลือดนะคะ แล้วก็ดูว่ามีหลอดเลือดดำโป่งพองไหมนะคะ แล้วก็เราจะสังเกตดูการเคลื่อนไหว ตามการหายใจนะคะ แล้วก็ลักษณะของสะดือค่ะ ซึ่งในภาวะปกตินะคะ เราก็ จะพบหน้าท้องที่สมมาตรนะคะ แล้วก็จะพบท้องโตในรายที่เป็นหญิงตั้งครรภ์หรือว่าอ้วนมากนะคะ แล้วก็จะพบ คนท้องแฟบในคนที่ผอมนะคะ แล้วก็สามารถพบรอยผ่าตัดหรือว่าลายที่ผนังหน้าท้องได้ใน หญิงที่เคยตั้งครรภ์มาก่อนนะคะ หรือว่าคนที่เคยได้รับการผ่าตัดค่ะ แล้วก็จะไม่พบหลอดเลือดนะคะดำขยายหรือว่าโป่งพองบริเวณหน้าท้องนะคะ แล้วก็จะไม่พบรอยจ้ำเลือดค่ะและท้องนะคะจะยุบลงเวลาหายใจเข้าแล้วค่ะ แล้วก็จะโป่งออกเวลาหายใจ ออกนะคะ จะป่องออกแล้วก็เวลาหายใจออกค่ะ แล้วก็ในภาวะที่ผิดปกตินะคะ จะพบภาวะท้องโตค่ะ หรือว่า abdominal distension นะคะ แล้วก็จะจะพบได้นะคะใน รายที่มีลมหรือว่ามีน้ำในช่องท้องนะคะ หรือว่ามีก้อนในช่องท้องค่ะ แล้วก็ ท้องแฟบนะคะจะหรือว่า scaphoid abdomen นะคะก็จะพบได้ในผู้ที่มี ภาวะขาดสารอาหารค่ะ ซึ่ง แล้วก็จะพบแผลหรือว่าหลอดเลือดดำโป่งพองขยายนะคะ แล้วก็ไม่มีการ เคลื่อนไหวตามการหายใจค่ะ แล้วก็อาจจะพบสายสะดือจุ่นนะคะ หรือว่า มีก้อนนูนบริเวณขาหนีบค่ะ ในรายที่ผิดปกตินะคะ ก็อาจจะพบ vascular sound นะคะ เช่น bruit ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรวจเอ่อ splashing sound นะคะ ก็คือการจับตัวผู้ป่วย บริเวณระดับกระเพาะอาหารแล้วเขย่านะคะ ฟังเสียงน้ำกระชอกค่ะ อาจพบได้ในกรณีที่มีการอุดตันที่ส่วน ปลายกระเพาะอาหารนะคะ หรือว่าเพิ่งทานอาหารอิ่มใหม่ๆค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตรวจ splashing sound นะคะ ขออนุญาตนะคะคนไข้ โดยเราจะใช้ steth ช่วยในการฟังนะคะ ในการตรวจค่ะ ค่ะสำหรับการคลำนะคะ การตรวจโดยวิธีการคลำนะคะ ก็จะมีการคลำอยู่สี่อย่างนะคะ ก็คือการคลำท้อง คลำตับ คลำม้าม แล้วก็คลำไตค่ะ ซึ่งวิธีการคลำนะคะ มือผู้ตรวจนะคะ จะลาบไปกับ หน้าท้องนะคะ แล้วก็นิ้วทั้งหมดนะคะ ชิดกันค่ะ ใช้อุ้งมือในการคลำนะคะ จะไม่ใช้ปลายนิ้วกระทุ้งท้องผู้ป่วยค่ะ จะใช้ความนุ่มนวลในการคลำนะคะ แล้วก็ สำหรับการคลำท้องนะคะ จะมีอยู่สองแบบก็คือคลำตื้นกับคลำลึกนะคะ โดยการคลำตื้นนะคะ ก็คือการคลำทั่วท้องค่ะ สังเกตว่าหน้าท้องจะตึงหรือว่ากดเจ็บไหมนะคะ แล้วก็การคลำลึกนะคะ จะเพื่อเป็นการตรวจอวัยวะภายในช่องท้องค่ะ อาจพบขอบตับขอบม้าม หรือว่าขั้วล่างของไต หรือว่ากระเพาะปัสสาวะ ที่โป่ง หรือว่าลำไส้ใหญ่ที่ขยายได้นะคะ จะเป็นการค้นหาก้อนหรืออวัยวะในช่องท้องที่มีความผิดปกติค่ะ ในภาวะปกตินะคะ จะเป็น ตรวจพบท้องนุ่ม กดไม่เจ็บ แล้วก็คลำไม่พบก้อนนะคะ อวัยวะต่างๆที่คลำได้นะคะ มีขนาดปกติค่ะ ไม่มี rebound tenderness ค่ะ แล้วก็ในภาวะที่ผิดปกตินะคะ จะพบท้องแข็งตึง หรือว่า guarding นะคะ หรือจะเป็นการกดเจ็บนะคะ หรือว่า tenderness ค่ะ หรือว่าอาจจะพบ ท้องแข็งตึง แล้วก็กดเจ็บนะคะ หรือว่า guarding and tenderness นั่นเองค่ะ แล้วก็อาจจะมีกดปล่อยเจ็บนะคะ หรือว่า rebound tenderness ได้ค่ะ อาจจะพบก้อนหรือว่าอวัยวะในช่องท้องที่มีขนาดใหญ่ผิดปกตินะคะ แล้วก็อาจจะ คลำได้ก้อนอุจจาระในลำไส้ใหญ่ในกรณีผู้ป่วยที่ท้องผูกนะคะ มีอาการท้องผูกค่ะ ค่ะ แล้วก็การคลำตับนะคะ การคลำตับนะคะ ก็ในภาวะที่ปกตินะคะ จะคลำไม่พบขอบตับค่ะ หรือพบประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรค่ะ จากใต้ชายโครงขวานะคะ ขอบตับที่คลำได้นะคะ ผิวจะเรียบบางนุ่มค่ะ ไม่ขรุขระ แล้วก็กดไม่เจ็บค่ะ แต่ในภาวะที่ผิดปกตินะคะ ตับโตเกินขอบชายโครงมากค่ะ สามารถคลำพบได้นะคะ อาจจะคลำพบตับแข็งมากนะคะ หรือว่าผิวขรุขระ แล้วก็มีกดเจ็บ ค่ะ ต่อไปเป็นการคลำม้ามนะคะ ในภาวะปกตินะคะ จะคลำไม่พบขอบม้ามนะคะ แต่ว่าถ้ามีภาวะที่ผิดปกติก็จะคลำพบขอบม้ามนะคะ ซึ่งม้ามต้องโตประมาณ สองถึงสาม เท่านะคะ จึงจะคลำได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการคลำถุงน้ำดีนะคะโดยเราจะใช้วิธี hooking technique นะคะ ถ้าผู้ป่วยกลั้นหายใจแสดงอาการเจ็บปวดนะคะเรียกว่ามี Murphy sign positive นะคะ พบในผู้ป่วยที่มีภาวะ acute cholangitis ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการเคาะนะคะ การเคาะนะคะ จะเป็นลักษณะ เคาะเพื่อดูลักษณะอวัยวะในช่องท้องนะคะ ช่วยตรวจสอบว่าจากที่มองดูเห็นท้องโตนะคะ มาจากมีการมีอากาศข้างในหรือว่ามีสารน้ำข้างในนะคะ หรือว่าจะเป็น ก้อนข้างในท้องนะคะ โดยการเคาะนะคะก็จะมี ออยู่สามแบบนะคะ คือการเคาะทั่วท้อง เคาะตับ แล้วก็เคาะม้ามนะคะ การเคาะทั่วท้องนะคะ เราก็จะดูในภาวะที่ปกตินะคะ ก็จะพบเสียงโป่งค่ะ หรือเสียง tympany นะคะ แต่ในภาวะที่ผิดปกตินะคะ ก็จะพบ เสียงประเภท hypertympany hypotympany หรือว่าเสียงทึบได้ค่ะ ซึ่งการตรวจหาว่าเป็นน้ำ หรือว่าเป็น ก้อนในช่องท้องนะคะ ก็จะมี สอง วิธีค่ะ ก็คือการวิธีตรวจโดยวิธี shifting dullness แล้วก็ fluid thrill นะคะ ค่ะในช่วงระยะเวลา สิบสี่ วันที่ผ่านมา คุณบุญหลายได้เดินทางไปที่ไหนมาไหมคะ ต่างจังหวัดหรือว่าพื้นที่เสี่ยงไหมคะ
อ๋อ ไม่ค่ะอยู่บ้านตลอด
อยู่บ้านตลอดนะคะ